สวัสดีครับพบกับผม Arider วันนี้จะนำพาท่านผู้ชมไปพบกับรถยนต์ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้จะเป็นรถรุ่นไหนค่ายอะไรไปรับชมกันได้เลย วันนี้จะนำพาเพื่อนๆไปพบกับรถยนต์ที่น่าสนใจจากแดนมังกรจากค่าย Great Wall Motors ซึ่งค่ายนี้จะมาทำตลาดในบ้านเราอีกด้วยนะครับ ซึ่งรถที่น่าสนใจวันนี้จะเป็น Haval H5 นะครับ โดยรถคันนี้จะออกแบบสไตล์รถออฟโรด โดยมาพร้อมกับสไตล์ที่ดูโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าแบบ LED มีหลังคาแหลกและหลังคาสลูปแบบพาโนรามา ส่วนภายในห้องโดยสารออกแบบด้วยความเรียบหรูเน้นการใช้งานเป็นหลัก พร้อมเกียร์อิเล็กทรอนิกส์ จอแสดงผลอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่จะมาพร้อมกับระบบนำทาง ความเร็วของรถ ข้อมูลช่วยเหลือรถในการขับขี่ ส่วนในด้านของขุมพลังนั้นจะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบและ 1.5 ลิตรเทอร์โบ จะใช้เครื่องยนต์ของ Mitsubishi ติดตั้งระบบเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด และเป็นครั้งแรกที่ใช้กลไกในการเปลี่ยนเกียร์แบบลูกบิดนะครับ ระบบการขับเคลื่อนจะมีให้เลือกทั้ง 2 ล้อและ 4 ล้อ ราคาของรถ Haval H5 Classic นี้คาดว่าจะจัดจำหน่ายในราคา 492,000 บาท จนไปถึง 620,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเสนอขายในประเทศจีนเท่านั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามรถ Haval H5 คันนี้สไตล์ออฟโรดอาจจะมาจัดจำหน่ายในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ เราก็ต้องรอข่าวสารกันต่อไปนะครับ ว่าทางค่าย Great Wall Motors นี้จะนำรถ Haval H5 มาทำการผลิตในประเทศไทยหรือไม่นะครับ และราคาขายจะเท่าไหร่ต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และไม่อยากพลาดข่าวสารกันใครก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยละครับ วันนี้กับผม Arider ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ